สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ช่องของเอกพิวัตรลำเพลิน Official นะครับ
ไม่ใช่พี่ต้นเหรอคะ
ไม่ใช่พี่ต้นครับ แต่เมื่อกี้เขาทักว่าพี่ต้น สาวขี้ดื้อมาแล้วพี่น้อง
อุ้ยเสียงจูบแม่
เดี๋ยวก็เข้าซิมก่อนไม่มีหยัง
เออตบด่าอีกแล้ว
จังน้อยก็เปลี่ยนชื่อเป็นยี่วันตัว
ว้าย แรงจัง
ตัวจังสัน
อ้วนปานนั่นบ่ อ้วนไหมหรือพอดี
อ่ะดูสิอ้วนไหม
ล่ะอันนั้น
อะไร
ตัวมาซี
อะไร อะไรอันนั้นแม่
อันยังล่ะ
เครียดเลยแล้วเด้อ
ทำไม
โอ้เวลาว่าคือแหนมเนี่ยมาสั่
อาลามาเคลียร์ด่วนอาลาอยู่ไหน
มาละมาเคลียร์
มาเคลียร์ด่วนเลย
เออ
ไม่ได้เห็น
เปลี่ยนขึ้นจะมาขึ้นแหนม
บอยแล้วว่ามันตัน
มันตันตี
นั่น
อาลามาเคลียร์ด่วนเลยน้องบอกว่าอาลาว่าน้องเหมือนแหนม
เออ
มาเคลียร์ด่วน
กินไหม
วันนี้ก็ยังว่ากินถามแม่บีว่าแม่บีก็พ่อนนกินแล้วเพราะท่านนี่เพิ่นบอกว่าเตยล่าเพราะท่านนี่นางหอดเห็ดทองมันบกจ่อยกินเตยล่าน่ะใส่สูตรเขา
กินกันแล้วอิ่มเลยคืนเตยล่าเตีย ก็เลยขึ้นแหนม
อาล่านั่นแล้วว่าเทิงหัวเทิงหัวปวดกันยังหัวเอาคือเอา
เออ อ๋อ แหนม
แหนมหอไปตอง
อาล่า
แหนมบ่
สมแหนมแล้ว
เขา
มันก็สมแหนมเออไม่อย่าง
สวย
สวย
เอออาลา
เขาเรียกว่าสวยจ้ะ
อาลา
ก็อ่อนมา
อาลาตาไม่ถึงเลยอ่ะ แค่นี้จะแนมผู้เบาแบบเข้ามา
อย่ามาว่าเขานะ
มาขึ้นมาขึ้น มาขึ้นแล้ว
พอน้องออกจะคือแบบน้องส้มตอน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กระป๋องกันแล้ว
พี่น้องเขาอยากถามผู้ใดเลยกันซุมืออยู่ห้องน้ำ
เว้ยไอเอกลบเลยไอไอเอกไอเอกไอ
จะบอกกันห้องน้ำตลอดเลยเออ
ลบกล้องปักกล้องออกเลย
ขอโทษขอโทษขอโทษเดี๋ยวขอโทษ เดี๋ยวขอโทษมึง
เจ้าของโตสั่นเนาะ โอ้ย รวมเนี่ยเออ
นั่งบ่ได้มันหัดพุ่ง เฮ็ดจังไดล่ะล่ะจะสินั่งได้อ่ะ
ไอ้ละไอไอ้มันหนกขึ้นแหนมตีไอ
ไปตองห้อแหนม
อันนี้ขึ้นว่ามีตาเทานี่ล่ะใช้ไรแบบนี้
ใหญ่มาไล่
แว่นสันสายตาสันสายตายาว
อันคือยังของนะ
สั่นแว่นตาสั่น
คือสมตอน
ไว้ใส่ขับรถ สั่นร้อยร้อยห้าสิบ
อีหลีครับรถมันบ่ใส่แว่น
บ่ใส่บ่ได้เลย
คุณอิงมาค่ะไปขโมยแว่นตาอาแล้วมาแล้ว
ป้าเห็นสัตว์เลย
ถ้าเห็นชัดนึกว่าเป็นสายตาเนาะ
เห็นหอดลูกหุมขน
ติดลิขสิทธิ์นะคะตอนนี้เพลง
เอาก็เป็นสายตาแหม
สายตาสายตาสั้น
น่าจะไม่ได้ยินหรอกมั้งจะได้ยินถึงเราไหม
เอา อีหล่าคือใส่ได้อีหล่าบ่วินบ่
พี่เอกพี่เอกพี่เอกคะพี่เอก
บ่สายตาสั้น
ปกติแล้วคนสายตาสั้น
พี่เอกเด่นเนาะ
เออมันบ่ได้สั่นหลาย
อุ้ย
ต้น
แต่หูอยู่บอกว่าสั้นแล้วมันก็ลุยลงมันมีดัง
พี่เอกบอกคะเนี่ย
อุ้ย แกงจะคว้างก็ได้บัดนี้
บอกเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่ามันบ่ได้มันบ่ได้สั่นหลายมันคนปกติใส่ได้แต่ว่า
อุ้ย
นี่แม่พ่อต้น มีคนทักว่านี่พ่อต้น นี่เป็นเป็นเอกอภิวัตเด้เจ้า
แม่นบ่
ข่อยคือผู้อื่นเบิดแต่ข่อยบ่คือเจ้าของ
แม่เขาจะนั่งแม่
แม่รู้
โอ๊ย ปิดถึงมันถือช่างนะคะ
เขานั่งใส่เหมย
ทุกคน
เขานั่งของคุณเนาะ
ทุกแผนกนะครับตอนนี้ ไหว้พระนะครับรถตู้ครับ
ไม่
หน่วยก็แนมหา
อืมพี่น้องคนมาแตกสวด
ได้ยิน มันรู้แม่มันได้ยินเสียง เมียนเนี่ย
นี่แหละพี่น้องผู้ใดว่าอั่นอยู่วงมีคนหลายบ่นี่แหละ หลังเวทีตอนนี้สดๆสมาชิก ก็จะทั้งหมดเลยนะครับทุกแผนก
ว่าใส่เบิ่ง
อุ้ยปวดหัวแรกเขาเขา
เท่าใดนี่ล่ะ
หัวก็
ร้อยหนึ่ง
หาหาพัน
พูดถึงว่าสายตาบ่แม่นราคา
หมายถึงว่า โอ้
ไอ้
บ่แม่นราคาแว่น
ว่าราคานั้นเขาว่าห้าพันถูกป่ะ
จะเบิดราคาเลย
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
โอ้สำคัญ
ร้อยแม่นลบร้อย
ไอ้ผมบ่ยองจะ
ร้อยคือร้อยห้าสิบพู้นล่ะให้เขาตัดมา
เห็นหอนหูบึ้งวะ
ร้อยห้าสิบบาท
<laughs> สั่นร้อยห้าสิบ
หอนหูบึ้งเด้
อ่ะซื้อมาห้าพันห้าพันเก้า
ไอ้
เก้าห้า
ค่าใช้ตาจะลูกเลยค่ะ
เขาบอกมาแล้ว
สันร้อย
คนนี้ยังไง
เท่ากับสันร้อยกันร้อยห้าสิบแล้ววะ
ลบ
อันนี้ร้อยห้า
ลบนี่มันสั่นขึ้นเลย
ลบกับสันตัวเนาะ
เออนั่นล่ะลบนั่นล่ะ
โอ้เห็นเลยเด้เห็นสัตว์เลยเด้เห็นหมดลูกผม
สั่นนั่นล่ะ สั่นเอาไว้ถ้าขับรถพ่อ มันบ่บ่ใช่ขับรถบ่ได้
อยู่นี่
สั่นนี่ดี
แต่ว่าผิดปกติเพราะว่ามันใช่แล้วมันหลุยลงคนที่สันดัง
อ๋อ
ดัง
อะไรหลุยลง
หลาใส่แว่นตาหลาก็ลุยลูกมา
อ๋อใส่แว่นตาแล้วหลุยลง
แล้วแต่กี้ละมันสั่นตั้งแต่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพน่ะมันจ้องหน้าคอมแหม
ไหนไอหันมาแม่ ไอลาหันมาเลย
เออมันเลยมันเลยสั่น
ไอคือบอหลุยลง
ฮะ
ทำไมใส่แว่นแล้วไม่หลุยลง ไหนบอกว่าไม่ได้ทำจมูกไง
ไม่ได้ทำนี่ไง
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ทำทำอะไรล่ะ
คางได้ทำไหมล่ะ คางได้ทำไหมคะ จมูกไปจมูกไปแล้วจ้ะ
แม่ยาย้อน
แต่ว่าแต่ว่าคันใส่เบิ่งสิผัด
อีหลานเราซอยแม่เด้
บ่ถนัดเดะบัดนี้บัดนี่จั่งซี้ไคแหน่บ่นี่
เป็นหยัง
เอาไอเป็น
แจ้งอยู่แต่ว่า
แม่ป่าจีน
สายตาบ่
บ่ถนัด
บ่
แต่ว่าจะใส่ขับรถอีหลี
ตามแม่
ของไอ้ละใส่เป็นแบบสายตาบ่ไอ มันสายตาสันเพื่อนบ่
ไผ
ไอ้ละ
จักเล่า
ไอ้ละสายตาสันบ่ไอ
แม่นสายตาสั้น
ลบเท่าไหร่
ลบเจ็ดร้อยสี่สิบ
โอ้ยลบหลายคนนูอีก
แม่นติดลบตอนนี้
มามาหลานไทย
บัญชีติดลบเจ็ดร้อยสี่สิบ
ไอ้ไอ้ละไม่ซื้อ
อย่าบังพี่น้องด่าได้นี่ อย่าบัง พี่น้องจะด่าจะได้นี่
เออ
อยากเห็นน้องไม้
โอ้เป็นตะเบียนหรือได้อยู่ถ่าย
ไม่อยากเห็น
มันเบาอะนะมันเบาอะนะ
มันอายเนาะ
ว่าถ้าพูดอย่างเห็นเดี๋ยวของเห็นครับ
กันเล่าละบอกให้ลบ
กล้องผู้ใดนี่
เนี่ยเขาจับแนมแนมดอกไม้จะแนมดอกแก้ว
นี่นี้ลง
แม่ไปขึ้นเลย
เจ้าของเล่นดีครับ กล้องโลกหมุน
ตาเนาะเบิ่งแม่ผู้สาวจะมาติดแก้ม
เอเอส
เอกคือตาแม่ใหม่
มันสุกเข้าเลยไหมเมื่อกี้เนี่ย
มันเข้าไปเลยนะเมื่อกี้น่ะ
เข้าไปเลยนะเมื่อกี้
เอาเอกมันติดออกมาด้วยอ่ะเอก
จับดึงออกไม่ได้
มานี่สิทำไมไม่นั่งไกลจังเลยผอ มานี่ เร็วๆท่านผอมานี่
สมาชิกทุกคนนะครับ เดี๋ยว ทีมยูทูบเบอร์ทุกคนนะฮะยุติการไลฟ์สดนะฮะแล้วก็บันทึก นะฮะยุติการบันทึกนะครับ
ยุติการนี่อย่าง
ทุกคนนะครับประจำสัปดาห์ ทุกวันพฤหัสนะครับนอกจากว่าเดินทางไกล หรือไม่ได้เดินทางไกล
พี่น้องที่มีลำลาไปก่อนครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ
ต่อต่อไป
อันพอกันอยู่ตลาดตลาดนั่นก่อน
ก็คือทุกวันพฤหัสอยู่แล้วนะครับ
อ่า ตลาดนัด
สมาชิกทุกคน
ตลาดนัดกอกสมกอก กรอบ
กรอบ
ทุกคนนะครับ
กรอก
ครับ
มันกอไก่ไม่ใช่เหรอ ตลาดนัดกอกสมบูรณ์ปราจีนบุรีนะครับพอกันได้พี่น้องได้กินน้ำลาบลำลาไปก่อนครับ
กับตัวของเจ้าของเองครับ
ไหว้พระก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ